การตรวจสอบขยายผลจากคดีการสังหารนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ก่อนที่นายภูวดลสุวรรณะ นายสัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์สงขลาจะฆ่าตัวตายตาม ถูกเชื่อมโยงสาเหตุไปถึงปัญหาที่มีการร้องเรียนเรื่องสัตว์สูญหาย และผลประโยชน์ทับซ้อนในวงการค้าสัตว์ป่าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสวนสัตว์ โดยสวนสัตว์สงขลาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกตั้งปมสงสัยในเรื่องเหล่านี้ด้วย
รูปคดีก็ต้องให้เป็นทางเจ้าที่ตำรวจเขาดำเนินการต่อไป แต่ว่า ขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือไอ้เรื่องเก้งเผือกอะไรมันมีไหมถามว่ามันมีไหมผมผมว่ามันมีแหละในสวนสัตว์เนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละคือมันเป็นมันเป็นหนึ่งในประเด็นที่พ่อผมเขาพูดก่อนที่จะรับตำแหน่งคือเขาพูดมานานมากตั้งแต่เขาเป็นรองผู้อำนวยการว่าประเด็นการค้าสัตว์ป่าเนี่ยจะเป็นประเด็นที่เขาว่าต้องเข้ามาแก้ไขให้ได้ แบบให้มันเด็ดขาดอะ
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สวนสัตว์สงขลาได้รับแจ้งมีนกแก้วมาคอหายไปจากสวนจัดแสดง สิบสี่ ตัว ครั้งนั้นมีการเข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองสงขลา กระทั่งชุดสืบสวนพบว่ามีคนร้ายสองคนเข้าไปภายในสวนสัตว์ ตัดตะแกรงส่วนจัดแสดงนกแก้วมาคอแล้วขนเอานกแก้วมาคอออกไป หลังการสืบสวนตำรวจจับคนร้ายทั้งสองคนได้ พร้อมยึดของกลางเป็นนกแก้วมาคอคืนกลับมาได้สองตัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าเคยได้รับหนังสือร้องขอจากทีมงานของนายภูวดลสุวรรณะ หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลาให้ตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนของนอแรดขาว ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ภายในสวนสัตว์ตัดออกไปพบว่าหากนำนอแรดขาวมาขูดเป็นผง แล้วนำไปเป็นส่วนผสมของยาบางตัว มีมูลค่าสูงกว่าราคาทองคำหลายเท่า หลังการตรวจสอบเจ้าหน้าที่คนที่ตัดนอแรดถูกไล่ออกจากสวนสัตว์ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายบำรุงสัตว์สวนสัตว์สงขลาตรวจนับจำนวนสัตว์และตรวจสอบสภาพส่วนจัดแสดง ก่อนพบว่าเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานหนึ่งตัว มีชื่อว่าคุณภูมิอายุสามเดือน หายไปจากส่วนจัดแสดงแม้ระยะเวลาการหายไปของสัตว์แต่ละชนิดจะห่างกัน แต่นั่นแสดงให้เห็นความผิดปกติว่ายังคงมีสัตว์หลากหลายชนิดหายไปจากสวนสัตว์สงขลาแห่งนี้ กระทั่ง สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเลี้ยงสัตว์งานประจำส่วนจัดแสดงเก้ง ทำความสะอาดเก็บกวาดภายในส่วนจัดแสดง นายภูวดลก็เป็นคนส่งเรื่องพบซากกระดูกสัตว์ไม่ทราบชนิดมาให้แผนกนิติเวชของกรมอุทยานตรวจสอบ แต่ก็ยังเกิดข้อสงสัยในเวลานั้น เพราะยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเป็นเก้งเผือกที่หายไปหรือไม่ ยี่สิบสอง กันยายนได้รับแจ้งอีกครั้งว่าลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานหายไปอีกหนึ่งตัว มีชื่อว่าขุนภาคอายุ เก้า เดือน ครั้งนี้ถูกงูเหลือมกิน โดยมีภาพถ่ายเป็นหลักฐานยืนยัน แต่หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความละหลวมของเจ้าหน้าที่หรือไม่ แต่บางฝ่ายก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่มีการแจ้งมายังส่วนกลางปมเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานที่หนึ่งตัวหายไปอย่างปริศนา โดยยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าเสียชีวิตหรือยังมีชีวิตอยู่ กับอีกหนึ่งชีวิตที่ตายไปด้วยอายุเพียงเก้าเดือน กลายเป็นปมถกเถียงก่อนเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้น